แล้วก็วันนี้ที่มติชนของเราก็คึกคักนะคะ ที่โถงอาคารสำนักงานบริษัทมติชนจำกัดมหาชนเขตจตุจักรกรุงเทพ จากที่ผ่านมาเราเรียกว่าได้รับความร่วมมือจากท่านผู้ชมที่น่ารักที่ติดตามเรามาโดยตลอดนะคะ เรื่องของโพลที่เราจัดมาแล้วใช่ไหมแล้วก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ วันนี้เนี่ย เราก็เลยเรียกว่าร่วมมือกันมติชนเดลินิวส์เขาจัดเวทีร่วมวิเคราะห์โพลเลือกตั้ง 66 ภายหลังจากเปิดโหวตผ่านช่องทางออนไลน์ 2 ครั้งแล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วมีคนร่วมโหวตเกือบ 200,000 คน ผลออกมาสั่นสะเทือนวงการการเมืองเลยค่ะ แล้วเราก็ยังจัด 6 เวทีประชันวิสัยทัศน์และนโยบายทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคม ก็ได้รับผลตอบรับจากประชาชนล้นหลามเหมือนกัน ส่วนเวทีครั้งนี้เนี่ยมีการระดมนักวิชาการมาร่วมฉายภาพภูมิทัศน์ทางการเมืองก่อนและหลังเลือกตั้งนะคะ จนกระทั่ง มีประเด็นที่หลายคนจับตา โดยเฉพาะการจับขั้วของพรรคการเมือง ก็บรรยากาศก็เริ่มตั้งแต่ 10:10 น.ที่อาคารมติชน เขาก็มีการเสวนาหัวข้อสรุปวิเคราะห์ผลการจัดทำมติชนเดลินิวส์โพลนะคะ ก็มีคุณปารเมศ เหตระกูล กรรมการบริหารหนังสือพิมพ์เดลินิวส์แล้วก็เดลินิวส์ออนไลน์ มีคุณปราบบุญปานรองกรรมการผู้จัดการสายดิจิทัลมีเดีย บริษัทมติชนจำกัดมหาชน ผู้ช่วยศาสตราจารย์อัครพงษ์ ค่ำคูณคณบดีวิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะจัดเวทีกันสองรอบนะคะ แล้วก็มีนักวิชาการท่านอื่นๆนะคะ ก็มาร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ประจักษ์ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ อาจารย์ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์นะคะ อาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิต แล้วก็มีคุณศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์คอลัมนิสต์มติชนสุดสัปดาห์ด้วยเดี๋ยวไปฟังบางช่วงบางตอนจากการจัดงานในวันนี้กันค่ะ
มติชนนะครับ แล้วก็ทางด้านมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สถาบันนานาชาติปรีดีพนมยงค์นะครับ ที่ให้ความร่วมมือและก็ทำให้ประสบผลสำเร็จ ซึ่งโพลครั้งนี้เนี่ยผมว่าเรา เรียกว่าสำเร็จเกินคาดนะครับ เพราะว่า โพลตอนแรกที่ออกมาเนี่ยเราก็สงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมคะแนนทางก้าวไกลเนี่ยได้เยอะมากนะครับ เราสงสัยว่าจะมี New Gen เนี่ยโหวตให้ ทางคุณพิธาหรือว่าก้าวไกลเนี่ยเยอะนะครับ แต่ว่าผลปรากฏว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ จะเป็นคนเฉลยนะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้ชมและผู้อ่านทั้งหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับ Daily News ออนไลน์และในเครือมติชนทั้งหมดนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการ โหวตโพลครั้งนี้นะครับ แล้วก็ผมว่าโพลครั้งนี้เนี่ยจะส่งสัญญาณไปให้ทั้งนักการเมืองนะครับ หรือว่าสมาชิกวุฒิสภาในการที่จะโหวต ให้ คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนะครับแล้วก็ประชาชนทั่วๆไปผมว่าก็จะได้ มีเขาเรียกว่า แนวทางในการคิดว่าการเลือกสสเขตหรือว่าสสปาร์ตี้ลิสต์ในครั้งนี้เนี่ยผมว่ามีความสำคัญกับประเทศชาติเรานะครับที่ประเทศเราเนี่ยจะก้าวหน้าไปข้างหน้านะครับหรือ จะอยู่กับที่หรือเปล่าอันนี้เนี่ยผมว่าก็เดี๋ยว อาจจะ วันที่14เนี่ยผมว่าเราก็จะรู้ผลกันละนะครับโอเคครับ
ครับ ครับ
อยากจะรู้ 4 ข้อนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจริง ๆ แล้ว 4 ข้อนี้เนี่ยมันตอบได้แค่ 2 คำถามจริง ๆ แล้ว
อืม
เพราะระบบเลือกตั้งเราเนี่ยข้อ 1 บอกว่าสสจากเขตไหน
ครับ
ในคำถาม บอกกว้างๆไม่ได้ลงว่าเลือกเขตไหนเขาเลือกเป็นพรรค นะอันที่ 2 เลือกพรรคไหนอันนี้ปาร์ตี้ลิสต์แสดงว่าจริง ๆ แล้วในแง่สถิติข้อ 1 4.1 กับ 4.2 มันแปลว่าแค่100ที่นั่งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นอีก 400 ที่นั่ง ซึ่งพรรคการเมืองต้องตั้งคำถามเลยว่า 400 ที่นั่งเนี่ยคือของจริง
อืม
โพลเนี่ยและโพลอื่น ๆ ที่ถามคำถามเนี่ยจะได้แค่100ที่นั่งเท่านั้น
คือ popular vote คือ party list อ่า
Popular vote เป็น Popular vote เพราะฉะนั้นตัวเลขสูงสุดของแต่ละโพลเนี่ยแต่ละพรรคอยู่ได้ไม่เกิน 50 ที่นั่ง
อ่า
เพราะฉะนั้นแต่ละพรรคต้องเอาเทรนด์หรือเอา ที่เป็นสิ่งที่เป็นคำตอบของโพลแต่ละโพลไปทำการบ้านต่อใน 400 เขต
อ่า
ครับอันนั้นคือ ผลที่จะเกิดขึ้นจริง ๆ ของโพลนะครับ แม้แต่ข้อ 3 เนี่ยประเทศไทยไม่ได้เลือกนายกนะครับประเทศไทยเราเลือกพรรคการเมืองและไปเลือกนายกอีกทีนึง
นายกอีกทีหนึ่งอ่า
นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเผลอเลอและก็อย่ารู้สึกว่าจะเหลิงกับผลโพลที่เกิดขึ้น และอย่ากังวลมากนะครับ พรรคใดที่ดูแล้วก็รู้สึกว่าปวดเศียรเวียนเกล้าว่าเอ๊ะทำไมโพลไม่ออกมาพรรคเราเลยเนี่ยก็ขอให้ท่านทำการบ้านต่อนะครับ อันนี้เป็นโอกาสนะภาษา
ครับ
นักบริหารเขาเรียกไคเซนนะท่านต้องไปไคเซนนะว่าจะทำอะไรต่อเพื่อให้พรรคของเรากลับไปดูแลคนในพื้นที่
อืม
นะพื้นที่นี่สำคัญนะครับมีตั้ง
ครับ
400 เขต
อืม
สวควรโหวตเลือกใคร อันนี้เป็นคำถามที่ 2 ที่จะตอบได้เพราะว่ามันเป็นเจตจำนงของ Active Citizen นะครับในจำนวน
ประชาชน ใช่
78,000 คนเนี่ยในจำนวนนั้นก็มีนักการเมืองอยู่ด้วย เพราะนั้นผลออกมาก็คือ 80% เนี่ยอยากจะให้ท่านสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยเห็นนะ หัวประชาชนนะเห็นเสียงของประชาชนว่า
ใช่
เราต้องการให้เลือกพรรคที่ได้สสมากที่สุดนะครับ
ครับ
เรา
อ่า
หรือตอบอะไรเราไม่ชัด
ครับ
ทีเนี้ยผมก็เข้าใจว่าถ้าอยากจะขยายคือมันมีอีกสิ่งหนึ่งแหละซึ่ง มันอยู่นอก เหนือจากโพลหรือ อยู่นอกเหนือจากการวิเคราะห์เลือกตั้งทั่วไปนะครับคือผมเข้าใจว่า ตอนนี้เวลาเราพูดเรื่องเลือกตั้งอ่ะ
อืม
เราพูดกันเรื่องจำนวน
ใช่
ตัวเลขในโพล คาดการณ์จำนวนสส ซึ่งแต่ละพรรคจะได้ แต่จริงๆแล้วรูปธรรมอีกอย่างหนึ่งซึ่งเราเห็นในกระบวนการเลือกตั้งน่ะ
ครับ
หนึ่งคือ ภาพมวลชน ใช่ไหม
อืม
ประชาชนจำนวนมากซึ่ง ไม่มีใครไปนับจำนวนด้วยนะหน้าเวที หรือ เสียงโห่ เสียงเฮต่างๆอันนี้มันเป็นรูปธรรมอีกแบบหนึ่งอ่ะ
ครับ
ซึ่งเอาจริงๆอันนี้มันคืออะไรมันก็อย่างที่อาจารย์อัครพงษ์ย้ำคือมันคือเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกอ่ะ
อืม
มันมีความรักความศรัทธา ความเกลียดความแค้น ความหวัง
อืม
ความผิดหวัง
อืม
มันเจือปนอยู่ในนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ย ทุกคนก็น่าจะเข้าใจตรงกันว่ามันก็ส่งผลต่อการเลือกตั้งส่งผลต่อการตัดสินใจในการเลือกตั้งแล้วก็ เพราะฉะนั้นไอ้การมอง เลือกตั้งสองแบบระหว่างการมองไปที่จำนวนกับมองไปที่เนี่ย
อืม
ตัวคนซึ่งมันเบลอตัวอารมณ์ความรู้สึกซึ่งมันอัดแน่นอยู่ในคนจำนวนมากซึ่งเรานับจำนวนไม่ได้เหล่านั้นเนี่ย
ครับ
มันจะอาจจะนำไปสู่ เขาเรียกว่า scenario สองแบบ
อืม
นะครับ แบบแรกเนี่ย ผมก็จะว่าเวลาเราวัดกันที่จำนวนสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็จะคาดการณ์ scenario ต่อไปในเชิง worst case ได้ว่า เข้ามาถ้าเจอ250สว
จะเป็นยังไง
จะเป็นยังไง
อ่า
ถ้าเจอยุบพรรค
เป็นยังไง
จะเป็นยังไง ถ้าซื้องูเห่า จะเป็นยังไงหรือ ถ้ามีรัฐประหารอีก จะเป็นยังไงใช่ไหมแต่ถ้าเรามองมันเป็น
ครับ
เหมือนพลังของประชาชน อารมณ์ความรู้สึกของประชาชนน่ะ
อืม
เราจะเห็นว่าไอ้ปรากฏการณ์แบบเนี้ย มันเกิด แล้วพอถูกระงับถูกปราบถูกกดไป
อืม
แล้วอีกสักพักหนึ่งในเมื่อช่วงเวลาผ่านไปมันก็จะเกิดซ้ำขึ้นอีก
อืม
ในลักษณะซึ่งมันอาจจะแรงกว่าเดิม
อืม
หรือเชี่ยวกรากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นน่ะผมยังรู้สึกว่า การเมืองของการเลือกตั้งอ่ะมันมีสองแง่มุมนี้ซึ่งอาจจะต้องเนี่ยฝากให้ทุกคนไปคิดแล้วผมก็เข้าใจว่า ผลการเลือกตั้งวันที่14พฤษภาคมมันก็จะนำไปสู่ เนี่ย scenario สองแบบซึ่งมันต่างกันอย่างเงี้ย
ครับ
มันจะนำไปสู่การปะทะหรืออาจจะ คู่ขนานกันในทางการเมืองนะครับ
อืมโอเคน่าสนใจไปเลย
นี่นะคะอ่ะบางช่วงบางตอนนะ แต่ว่าเรา on air ไปแล้วเราถ่ายทอดสดไปใน
มติชนกับเดลินิวส์
ทีวีก็ไปดูคลิปย้อนหลังกันได้แล้วก็ตัดคลิปย้อนหลังลงอีกนะคะท่านผู้ชมก็ติดตามกันได้ แล้วก็มีอีกช่วงหนึ่งนะคะ ทีมงานของเราเนี่ยก็เอาบางช่วงบางตอนมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังในรายการด้วยนี่อย่างอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะคะ ก็มาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปฟังในช่วงที่2กันค่ะ
เทรนด์ใหญ่ออกมาไม่ขัดแย้งกัน เทรนด์ใหญ่ไปในทิศทางเดียวกันแค่ตัวเลขต่างกัน นะครับนิดหน่อย ผมไม่ลงรายละเอียดของแต่ละพรรคแต่เทรนด์ใหญ่ที่เราเห็นเลยก็คือว่า พรรคฝ่ายค้าน นะครับรวมกันแล้วเนี่ย ต่ำที่สุดตอนนี้ บางโพลให้ 70% ของมติชนกับเดลินิวส์เนี่ยกระโดดไปถึงประมาณ 83% พรรคฝ่ายค้านรวมกัน นะครับ เทรนด์เนี้ยอันนี้มันชัดเจน คือ 70% เนี่ยก็ต้องถือว่าสูงแล้วพรรคฝ่ายค้านรวมกันก็หมายความว่านะครับ ถ้าทุกโพลเลยไม่คลาดเคลื่อนในประเทศไทยที่มีอยู่ตอนนี้ผลการเลือกตั้งเนี่ยมันค่อนข้างชัด นะครับในแง่ที่ว่าใครได้เสียงข้างมากของประชาชน คือการเลือกตั้งสุดท้ายก็คือเราวัดกันที่เสียงข้างมากใช่ไหมครับคือคณิตศาสตร์ พรรคฝ่ายร่วมรัฐบาลตอนนี้ทั้งหมดรวมกันเนี่ยนะครับสูงสุดเนี่ยไม่ว่าจะเอาโพลไหนไม่เกิน 30% บางโพลเนี่ยต่ำไปถึง 15% นะครับ ถ้าดูปาร์ตี้ลิสต์ของมติชนกับ Daily News เนี่ยนะครับไม่รู้ว่าทีมงานสามารถขยับให้ได้ไหมว่า บัญชีรายชื่อว่าคนเลือกพรรคไหนบ้างเท่าไหร่ นะครับ ก็คือถ้าเราไปดูเนี่ยนะครับ อย่างในโพลเนี้ยก้าวไกลเพื่อไทยรวมกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเลือกนายกหรือว่าการเลือกพรรคในระบบบัญชีรายชื่อเนี่ยพุ่งไป80กว่า นะครับทีนี้ถ้าตีออกมาเป็นตัวเลขง่ายๆถ้าพรรคฝ่ายค้านรวมกันได้ 70% แล้วเนี่ยนะครับก็หมายความว่า350ที่นั่ง ใช่ไหมครับ พรรคฝ่ายร่วมรัฐบาลรวมกันเนี่ย150ที่นั่ง นะครับแน่นอนอย่างที่อาจารย์อัครพงศ์พูดก็คือว่า ไอ้โพลเนี้ยมันจะแม่นยำโพลส่วนใหญ่จะแม่นยำในส่วนปาร์ตี้ลิสต์เพราะมันเป็นสำรวจทั่วประเทศและสำรวจความนิยมต่อพรรคปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยค่อนข้างแม่นนะครับแต่เขตเนี่ยต้องไปว่ากันอีกทีเพราะว่าการแข่งขันในเขตเนี่ยไม่ว่าเปอร์เซ็นต์คุณจะเท่าไหร่แต่ในเขตเนี่ยผู้ชนะอันดับหนึ่งเท่านั้นถึงจะได้เป็นสส คุณมีตั้ง
นี่นะคะก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะที่ติดตามเวทีนี้ตั้งแต่ช่วง 10 นาฬิกาเป็นต้นมาท่านผู้ชมก็ดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะแล้ว ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากสมัครสมาชิกด้วยการสแกน QR Code ด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะ